สวัสดีครับ พบกับผมช่อง KBR Racing นะครับผม อ่า วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวรถดั้มหน่อยนะครับ อีกทรงหนึ่งนะครับ เอ่อ จริงๆ ทรงนี้ผมทำตั้งนานแล้วนะครับ แต่ไม่ค่อยได้รีวิว เพราะว่าไม่ค่อยได้ใส่รั้วข้างบนนะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับ เป็นนิสสันวิกเอ็มนะครับ ลูกค้าเอามานะครับ คันนี้นะครับ ก็มี เอ่อ ดามคัสซีจากผมนะครับ ใส่เพลาลอยนะครับ เอ่อ แม็ก เอ่อ แม็กบรรทุกนะครับ แล้วก็ต่อดั้มนะครับ เป็นปั๊มระบบไฟฟ้านะครับ ทรงนี้เป็นทรงสูงนะครับ ใส่รั้วสองเส้นนะครับ คือถ้าอยากได้ทรงนี้ก็คือแค่บอกผมว่าทรงรั้วสองเส้นแค่นั้นครับ จบ โอเค ทรงนี้จะเป็นทรงสูงนะครับ ไว้ขนพวกพืชผลทางการเกษตรนะครับ ขนมัน ขนปาล์ม ขน เอ่อ คือ คือจะขนเยอะหน่อยนะครับ แต่ถ้าขนดินก็ได้นะครับ แต่คงไม่เหมาะนะครับ ใส่เต็มๆนี้ก็ขาดทุนนะครับ <laughs> โอเค เอาไม่อยากรีวิวนานนะครับ คือแป๊บๆพอนะครับ ก็คือผมส่วนใหญ่จะถ่ายคลิปนะครับ เพื่อให้ลูกค้านะครับ ได้ดูรายละเอียดนะครับ ว่าทำอะไรลงไปบ้าง เอ่อ ถ้าคนอยากจะได้แบบนี้นะครับ ว่าทำยังไงบ้าง บอกว่ายังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ นะ ก็คือเป็นไม่อยาก เอ่อ อธิบายอะไรเยอะนะครับ คือถ้าคลิปมันยาวก็มันก็น่าเบื่อนะครับ ลงรีวิวไปเยอะแล้วนะครับผม รับประกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ รับประกันมีรับประกันแน่นอนนะครับ กระบะทุกลูกนะครับ ผมทำจาก KBR Racing นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นทรงรั้วสองเส้นนะครับ เจ้าของเดี๋ยวเอาไปทำสีเองนะครับ เดี๋ยวจะขอเอาไปเข้าอู่สีนะครับ ก็คือทำทั้งคันเลยนะครับนะ คันนี้ซิ่งนะครับ คันนี้ซิ่งนะครับ สวยนะฮะ ฝากระโปรงเทอร์โน่หนึ่งนะครับ เป็นฝากระโปรงของนิสสันเทอร์โน่หนึ่งนะครับ แก้มเขาจะโป่งนะครับ เห็นไหมครับ ป่องๆนะครับ นะครับ รถซิ่งนะครับ ฝากระโปรงสามรูกระจังหน้าน่าจะเป็นแท้ใหม่นะครับ ของนิสสันนะครับ แท้ใหม่เก่าเก็บมารุ่นเนี้ยนะครับ ฝากระโปรงสามรูนะครับ ฝากระโปรงสามรูนี้ก็จะมีอยู่กับ ที ดี ยี่สิบเจ็ด ด้วยนะครับ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ งานผ่านไหมครับ นะครับ การเชื่อมการเข้ามุมต่างๆนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ดูคลิปเก่าๆได้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ เชื่อมสวยทุกคันแหละครับ นะ แจ่มทุกคันนะครับ ก็เหลือรอลูกค้าเอาบางฝุ่นมาใส่นะครับ ด้านหลังนะครับ ใส่แล้วก็โอ้โหสวยนะครับ เดี๋ยวรอลูกค้าเอามา เฮ้ย ไฟท้ายลืมใส่ ไฟท้ายเออ ลืมใส่ไฟท้ายมานะครับ เดี๋ยวใส่ไฟท้ายพร้อมบางฝุ่นนะครับ ขี้เกียจถอดเข้าถอดออกหลายรอบนะครับผม ทรงนี้เป็นไงฮะ อ้วนๆ ตันๆ นะครับ มันๆ เลยนะครับ ทรงนี้ใส่เข้าไปเถอะครับนะครับ บรรทุกเต็มที่นะครับ นะ เดี๋ยวยกดั้มหน่อยนะครับ นี่นะครับ จับไหมครับ นี่ เดี๋ยวลูกค้าเอาไปทำสีก็สวยนะครับ เชื่อมเต็มเชื่อมแน่นทุกจุดนะครับอันนี้ยกยังไม่สุดนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ โอเค ถ่ายแล้วมันจะเมาไหมเนี่ยกล้องมันสั่นๆนะครับ เดี๋ยวไปซื้อไอ้ไม้กันสั่น นะครับลื่นๆนะครับ ฝาท้ายลื่นๆนะครับ ไม่มีเจียบูทนะครับไม่มีเจียบูทขันน็อตแน่นจนสนิทนะครับ นะครับ นะครับคือถ้าคนรู้ก็คือจะรู้นะครับว่าฝาท้ายไอ้ลื่นๆอย่างเงี้ยนะครับมันดียังไง นะครับคือฝาท้ายเนี่ยถ้าประกอบได้แบบนี้นะครับคือห้ามเจียบูทห้ามอะไรทั้งสิ้นนะครับก็คือจะลื่นๆอย่างเงี้ยก็คือคือศูนย์มันจะตรงนะครับคือศูนย์ในฉากของมันอ่ะมันจะตรงนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาถ้าไม่เท่ากันเวลาเลื่อนปุ๊บมันงัดมันงัดมันทำให้ฝืดนะครับ ไม่ได้เจียนะครับเปิดดูเลยครับโอเค ช่างประกอบเขาโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวลง ลงช้าลงช้าลงเร็วปรับได้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับมีไม้นะครับ นี่มีดามคัสซีนะครับดามคัสซีนี่ดามตลอดนะครับ ดามจนถึงข้างล่างนะครับ สนิท สนิทสนมนะครับ ดามคัสซีตลอดเส้นไม่มีเลาะนะครับ นะครับไม่มีตัดไม่มีเลาะนะครับดามยาวนะครับ ดามยาวนะครับ โอเคนะครับใส่ไฟท้ายเสร็จแล้วนะครับใส่บังเลนเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปใส่ ดินนะครับเดี๋ยวเราจะไปเทสกันดูเนาะคือใส่ดินให้มันเต็มนะครับแล้วแล้วมันมันต่ำเท่าไหร่นะครับก็จะได้ตัดถูกอันนี้ยังไม่ได้ตัดนะครับคือตัดเวลาขนดินมันจะได้ไม่ถูพื้นมากไปมันก็จะสวยนะครับ คือเราก็นะครับเกรงใจ รถด้วยนะครับ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้ครับ บังเลน นะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะไปลองกันนะครับ ช่างเอ็นมายืนหน่อยครับบังเลนโดยช่างเอ็นนะครับ ไหนยืนหน่อยครับ เป็นไงครับใส่นานไหมครับ
นานครับ
นานครับติดตั้งเป็นไงครับก็ พอดูได้ไหมครับเด็กๆทำนะครับ ประมาณนี้เนาะ จริงๆต้องใส่หมดไอตัวมันจะเป็นรูปดาวอะนะครับมันจะเลดๆนะครับสวยๆก็แล้วแต่ชอบเนาะอันนี้ก็แบบง่ายๆนะครับไม่ได้ซื้ออุปกรณ์อะไรเลยน็อตนะครับใส่น็อตเอานะครับ โอเคเดี๋ยวไปเทสกัน พอ อายกดั้มหน่อย พอ เอาลง